ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่6วางมาดเสียใหญ่โต ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หิงอเทาฉายมันซ้ำอีกครั้งจากนั้นก็หยุดภาพเอาไว้ชี้ไปยังเทพมหาวิญญาณที่ถีบป้าหวังองค์นั้นพลางกล่าวว่าท่านเจ้าเมืองครับคนที่ควบคุมเทพมหาวิญญาณองค์นี้ก็คือหลัวคังอันภาพเหตุการณ์ที่เขาประมือกับป้าหวังก็มีเพียงภาพนี้เท่านั้นที่ฉินอีพูดถึงน่าจะเป็นภาพนี้นี่แหละครับ แม้จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตาทว่ามันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ลั่วเทียนเหอตกตะลึงก่อนหน้านี้เขามองข้ามมันไปยามนี้เลยอุทานออกมาด้วยความตกใจอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้มีคนผู้นี้อยู่จริงๆด้วยขณะที่ท่านสองผู้เป็นเทพสงครามอันดับหนึ่งแห่งสภาเซียนกับป้าหวังที่เป็นหนึ่งใน13มารสวรรค์กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดหลัวคังอันผู้นี้กลับกล้าที่จะพุ่งเข้าไปอาศัยเพียงความกล้าหาญในส่วนนี้ก็พอจะรู้แล้วว่าเขาไร้กาจแค่ไหนดูท่าฉินอีจะโชคดีจริงดีจริงด้วย ทว่าหิงอเทากลับมีสีหน้าร้องไห้ไม่ได้หัวเราะไม่ออกอยู่หลายส่วนเอ่ยถามว่าท่านเจ้าเมืองท่านไม่เห็นอะไรแปลกๆในภาพนี้หรือครับ ลั่วเทียนเหอสังเกตเห็นท่าทีของเขามีปัญหาอะไรเหรอ ทีงอเทาฉายภาพเหตุการณ์นั้นซ้ำอีกครั้งชี้พลางกล่าวเตือนสติว่าท่านเจ้าเมืองท่านลองดูนะครับหากหลัวคังอันผู้นี้เป็นฝ่ายรุกเข้าโจมตีหากเขาเข้าไปเผชิญหน้ากับป้าหวังแล้วเหตุใดถึงไม่ใช้อาวุธที่อยู่ในมือแต่กลับพุ่งเข้าไปใช้เท้าถีบแทนล่ะครับ เมื่อเขาพูดแบบนี้ลั่วเทียนเหอกอดลูกเคราพลางครุ่นคิดไม่ได้แปลกๆจริงด้วย ทีงอเทากล่าวว่าข่าวที่ส่งมาจากเมืองหลวงก็ได้อธิบายทุกอย่างแล้วครับอันที่จริงหลัวคังอันผู้นี้มิได้เป็นฝ่ายรุกเข้าโจมตีเลยตอนที่เกิดการต่อสู้กันเขากลับเอาแต่กลัวหัวหดหลบอยู่ด้านหลังทำให้ผู้บังคับบัญชาโมโหจนถูกผู้บังคับบัญชาโยนตัวออกไปตอนนั้นเขาตั้งตัวไม่ทันด้วยความรู้สึกตกใจทำอะไรไม่ถูกถึงได้ถีบใส่ป้าหวังไปครับ หลังจบเรื่องคิดไม่ถึงว่าชายผู้นี้จะไร้ยางอายเอาดีเข้าตัวคุยโวว่าตนเองทำให้ป้าหวังบาดเจ็บสาหัสบอกว่าตัวเองเป็นคนช่วยท่านสองออกมาจากวงล้อมศัตรูในช่วงเวลาคับขันทำราวกับว่าหากไม่มีเขาท่านสองก็ไม่อาจคว้าชัยชนะได้ทันทีที่คำพูดนี้แพร่ออกไปมันก็ทำให้เกียรติของท่านสองเสื่อมเสียแม้ท่านสองจะไม่ได้ว่าอะไรแต่มีหรือที่คนรอบกายท่านสองจะยอมให้เขาพูดจาเหลวไหลแบบนี้ต่อไปได้ หลังสั่งสอนเขาไปยกหนึ่งเขาก็ถูกบีบให้ต้องออกจากกองทัพผู้พิทักษ์เทพมหาวิญญาณแห่งเมืองหลวงเมื่อภายในมีเรื่องอัปยศเกิดขึ้นทางผู้พิทักษ์เทพมหาวิญญาณแห่งเมืองหลวงเองก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เผยแพร่ออกไปด้วยเกรงว่าจะทำลายเกียรติของสภาเซียนจึงทำให้ฉินอีถูกหลัวคังอันผู้นี้หลอกลวงอีกทั้งยังว่าจ้างด้วยเงินเดือนสูงลิ่วด้วย คำวิจารณ์ที่ทางผู้พิทักษ์เทพแห่งเมืองหลวงมีต่อหลัวคังอันคือเขาชอบหลบไปตะโกนสร้างขวัญและกำลังใจอยู่ด้านหลังทว่าความจริงแล้วที่ขลาดตาขาวสนใจแต่ชื่อเสียงและผลประโยชน์ทั้งยังลามกเจ้าชู้ครับ ลั่วเทียนเหอดูท่าทางเหมือนกำลังขบคิดอะไรบางอย่างค่อยๆเอามือไพโล่หลังนิ่งเงียบไม่พูดอะไร ผ่านไปสักพักหีงอเทาจึงลองเอ่ยถามดูว่าท่านเจ้าเมืองฉินอีถูกหลอกแบบนี้ถ้ายังจะให้เจ้าหลัวคังอันผู้นี้เข้าร่วมการประมูลเกรงว่ากิจการของตระกูลฉินคงจะต้องถูกคนปอดแหกแบบนี้ทำลายป่นปี้ในคราวเดียวแน่เราบอกความจริงกับทางฉินอีดีไหมครับเตือนเธอสักหน่อยฉินอีจะได้เตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆ เตรียมอะไรล่ะลั่วเทียนเหอหันหน้าไปถามกลับทีงอเทาชะงักไปเล็กน้อยก็ให้ฉินอีเปลี่ยนคนไงครับเปลี่ยนคนตอนนี้ยังทันนะครับ ลั่วเทียนเหอกล่าวไม่ต้องเตือนหรอกในเมื่อดื้อรั้นไม่ยอมฟังคำเตือนเช่นนั้นก็ปล่อยเธอไปเถอะ ทีงอเทาแปลกใจท่านเจ้าเมืองท่านกับตระกูลฉินคบหาสมาคมกันมาหลายปีหรือว่าจะนั่งดูตระกูลฉินพังพินาศไปโดยไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรือครับ ลั่วเทียนเหอกล่าวว่าก็เพราะคบหากันมานานหลายปีนั่นแหละถึงไม่จำเป็นต้องไปเตือน ทีงอเทาสงสัยประสานมือขึ้นมาพลางเอ่ยผู้น้อยไม่เข้าใจหวังว่าท่านเจ้าเมืองจะช่วยชี้แนะด้วย ลั่วเทียนเหอกล่าวตระกูลฉินเดิมพันทุกสิ่งทุกอย่างไปกับการประมูลครั้งนี้ฉินอีก็บอกเองนี่ว่าลงทุนไปแล้วลูกธนูที่ยิงออกไปแล้วไม่อาจย้อนคืนได้พวกเขาถอยไม่ได้แล้วนายคิดว่าตระกูลฉินมีหวังที่จะคว้าชัยชนะไหมล่ะ ทีงอเทากล่าวอย่างลังเลหลายปีนี้ที่ฉินอีดูแลตระกูลฉินมาเธอค่อนข้างมีความสามารถนับว่าเป็นหญิงแกร่งคนหนึ่งเลยทีเดียวอีกทั้งเบื้องหลังก็ยังมีฉินเต้าเปียนที่มีประสบการณ์คอยช่วยดูอยู่เมื่อมองดูตระกูลฉินจากหลายๆมุมแล้วพวกเขาน่าจะมีความมั่นใจอยู่เป็นแน่ดูแล้วคงจะมีสิ่งที่ทำให้พวกเขามั่นใจว่าจะสามารถคว้าเอาสิ่งที่ต้องการมาได้ผู้น้อยเชื่อว่าตระกูลฉินนั้นมีโอกาสที่จะชนะสูงไม่อย่างนั้นคงไม่เอาเงินที่หามาได้อย่างยากลำบากมาลงทุนแบบนี้หรอกครับ ลั่วเทียนเหอส่ายหน้าเล็กน้อยปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละถ้าตระกูลฉินไม่มีโอกาสที่จะชนะอย่างมากที่สุดพวกเขาก็แค่เสียเงินที่ลงทุนไปแต่ยังรักษาตัวให้ปลอดภัยได้เมื่อเทียบกับกลุ่มอำนาจอื่นในดินแดนเซียนแล้วตระกูลฉินยังเล็กและอ่อนแอเกินไปผลประโยชน์จากเทพมหาวิญญาณนั้นมีมากมายมหาศาลและก็เพราะตระกูลฉินนั้นมีโอกาสที่จะชนะนี่ล่ะมันถึงได้ยุ่งยาก ทีงอเทาตกตะลึงท่านกำลังกังวลว่าจะมีคนลงมือทำร้ายคนของตระกูลฉินโดยไม่เลือกวิธีเพื่อเอาชนะการประมูลครั้งนี้หรือครับ ลั่วเทียนเหอเหล่มองหรือนายคิดว่าไม่มีโอกาสเป็นไปได้ ทีงอเทานิ่งเงียบไปเมื่อเผชิญหน้ากับผลประโยชน์มากมายมหาศาลมันก็ยากจะรับประกันได้ว่าคนบางคนจะไม่ทำเรื่องอะไรที่เกินกว่าเหตุยิ่งไปกว่านั้นโอกาสที่จะเกิดเรื่องแบบนี้ยังมีสูงด้วย เมื่อเข้าใจถึงปัญหาในเรื่องนี้แล้วเขาจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักใจว่าท่านอยากให้ตระกูลฉินแพ้หรือครับ ลั่วเทียนเหอส่ายหน้าไม่ใช่ว่าฉันอยากให้ตระกูลฉินแพ้แต่ตัวตระกูลฉินน่ะอ่อนแอเกินไปพวกเขายังรับมือกับปัญหาที่ใหญ่ขนาดนี้ไม่ไหวหากฝืนดึงดันจะตายเอาได้กระทั่งพวกเราก็ยังสืบประวัติของหลัวคังอันมาได้เลยแล้วนายคิดกลุ่มอำนาจอื่นๆที่เข้าร่วมงานประมูลจะสืบประวัติของหลัวคังอันไม่ได้หรือ ก็มีแค่พวกอ่อนแออย่างตระกูลฉินนั่นแหละที่จะถูกคนอย่างหลัวคังอันหลอกได้ ตระกูลฉินจะเอาอะไรไปแข่งกับผู้มีอำนาจต่างๆล่ะ หากตอนนี้เปลี่ยนคนทันทีที่กลุ่มผู้มีอำนาจต่างๆเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาวิธีที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาก็คือขุดรากถอนโคนฆ่าล้างคนในตระกูลฉินแต่ถ้ามีหลัวคังอันผู้นี้อยู่ให้เขาได้แสดงความอ่อนแอออกมาให้คนอื่นเห็นนั่นกลับจะกลายเป็นเรื่องดีหากหลัวคังอันผู้นี้ตายอยู่ในงานประมูลนั่นก็นับว่าเขารนหาที่เองคนต่ำช้าเช่นนี้ตายไปก็ยังไม่สะสมกับความชั่วที่เขาทำเลย ส่วนตระกูลฉินน่ะถึงจะขาดทุนย่อยยับไปมากกว่านี้ต่อให้ล้มคลืนลงมาแต่อาศัยเพียงทรัพย์สมบัติที่เก็บสั่งสมมาของพวกเขาเนี่ยก็เพียงพอที่จะให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตโดยไม่ลำบากแล้วใหญ่ต้องโลภมากคิดการใหญ่ด้วยเสพสุขกับความร่ำรวยมานานหลายปีขนาดนี้แล้วยังไม่พออีกหรือ อีกอย่างนายคิดว่าฉินอีจะพอใจกับแค่การประมูลครั้งนี้อย่างนั้นเหรอ ถึงผลประโยชน์ในครั้งนี้จะมากมายมหาศาลแต่สำหรับเธอแล้วเกรงว่าจะเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเสียมากกว่าเธอไม่ใช่คนที่จะรู้จักพอในสิ่งที่ตนเองมีไม่อย่างนั้นเธอก็คงจะไม่เข้าร่วมการประมูลครั้งนี้หรอก ฉันเห็นยายหนูนี่มาแต่เล็กโดยเนื้อแท้แล้วเป็นคนดื้อรั้นเรื่องไหนที่มั่นใจแล้วก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหากครั้งนี้หากปล่อยให้ตระกูลฉินชนะพวกกลุ่มอำนาจใหญ่ๆที่อยู่เบื้องหลังไม่มีทางยอมนั่งดูอยู่เฉยๆแน่ด้วยความละโมบโลภมากของกลุ่มอำนาจเหล่านั้นวันข้างหน้าเมืองปู่เชวี่ยอจะไม่อาจสงบสุขได้อีกหรือว่าพวกเราจะยอมนั่งดูคนนอกเข้ามาก่อความวุ่นวายในเมืองปู่เชวี่ยอเฉยๆโดยไม่ทำอะไร สุดท้ายแล้วเมืองปู่เชวี่ยอของเราก็ต้องเข้าไปพัวพันในเรื่องนี้ด้วยยายหนูนั่นรู้ว่าพวกเราจะไม่มีทางนั่งดูอยู่เฉยๆเธอตั้งใจจะใช้ประโยชน์จากกฎของเกมเมืองปู่เชวี่ยอของเราต่างหากที่เป็นสิ่งที่ทำให้เธอมีความมั่นใจจนกล้าเข้าร่วมประมูลในครั้งนี้ ผู้สนับสนุนราชวงศ์ก่อนก่อความวุ่นวายไปทั่วทุกพื้นที่แม้แต่เมืองหลวงก็กล้าโจมตีหิงอเทากว่าเมืองปู่เชวี่ยอของเราจะสงบสุขแบบนี้ได้มันไม่ง่ายเลยนะเราต้องเห็นแก่ส่วนรวมเป็นสำคัญไม่อาจทำให้คนอื่นๆในเมืองปู่เชวี่ยอต้องเผชิญกับเคราะห์ภัยที่จะเข้ามาอย่างไม่คาดฝันเพียงเพราะผลประโยชน์ของตระกูลเดียวได้ ถีงอเทาพยักหน้าเล็กน้อยเข้าใจแจ่มแจ้งลั่วเทียนเหอปล่อยมือหยิบเอาหนังสือโครงการที่ไพโล่ไว้ด้านหลังส่งให้เขาแม่สาวจูลี่คนนี้ไม่เลวเลยฉันดูหนังสือโครงการของเธอแล้วไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆนายไปจัดการตามหนังสือโครงการของเธอซะคอยสนับสนุนเธอทั้งด้านกำลังคนกำลังของและกำลังทรัพย์ช่วยเธอวางกรอบของโครงการขึ้นมาให้ได้โดยเร็ว ทีงอเทารับหนังสือโครงการด้วยสองมือครับผู้น้อยจะรีบไปจัดการ จุลภาคจุลภาคหลิงยวนที่กำลังขี่เจ้าลาน้อยหยุดลงที่หน้าประตูของหอการค้าตระกูลฉินพูดให้ถูกคือหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง หลินยวนเงยหน้ามองนี่คือต้นไม้ขนาดใหญ่โตต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในเขตเมืองของเมืองปู่เชวี่ยอถูกหอการค้าตระกูลฉินซื้อไว้เมื่อนานมาแล้ว เกรงว่าต้นไม้ต้นนี้จะสูงถึง300กอว่าจ้างให้ความรู้สึกสูงเสียดฟ้าใต้ร่มเงาที่แมกไม้แผ่ปกคลุมล้วนแต่เป็นที่ดินที่ตระกูลฉินซื้อเอาไว้ทั้งหมด เมื่อเหลือบตามองขึ้นไปบนต้นไม้มีผลห้อยอยู่จำนวนไม่น้อย ต้นไม้ต้นนี้ได้ตายลงเพราะน้ำมือมนุษย์ถูกฉีดสารที่ทำให้ไม่เน่าเปื่อยเข้าไปทำให้ไม้ทั้งต้นแข็งแกร่งทนทานกลายเป็นไม้ที่ไม่เน่าเปื่อยจากนั้นก็ขุดสร้างภายในเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพื้นที่ทำงานของหอการค้าตระกูลฉิน การกระทำที่คล้ายคลึงกันนี้มีอยู่ทั่วไปในดินแดนเซียน ส่วนรากของต้นไม้มีรูอยู่รูหนึ่งใช้เป็นประตูใหญ่มีคนและรถยนต์สัญจรไปมา เมื่อหลายปีก่อนหลินยวนเคยมาแหงนหน้ามองอยู่ตรงนี้หลายครั้งแต่ก็ไม่เคยเข้าไปเลยสักครั้งเนื่องเพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไปโดยพลการอีกทั้งเขาก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปด้วย หลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็ขี่ลาน้อยมุ่งหน้าไปทางประตูรูต้นไม้ ครั้งนี้เขาแต่งตัวมาค่อนข้างสะอาดสะอ้านอย่างน้อยก็รวบผมเป็นหางม้าไว้ด้านหลังแต่สุดท้ายก็ยังโดนยามหน้าประตูขวางเอาไว้ ก็อย่างที่พูดไว้ก่อนหน้าที่นี่ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไปโดยพลการหากให้ใครต่อใครเข้าไปเดินเล่นได้เช่นนั้นแล้วหอการค้าตระกูลฉินจะกลายเป็นอะไร หลินยวนแสดงนามบัตรที่ฉินอีให้มาพอเห็นนามบัตรยามที่หน้าประตูก็ทำความเคารพอย่างนอบน้อมรีบเปิดทางให้ทั้งยังชี้บริเวณที่จอดรถให้ด้วย หลังจากจอดพาหนะไว้ที่บริเวณจอดรถแล้วหลินยวนก็เดินเท้าเข้าไปด้วยในประตูรูต้นไม้กวาดตามองดูการตกแต่งอันหรูหราภายใน เมื่อมาถึงโต๊ะประชาสัมพันธ์ของหอการค้าตระกูลฉินหลินยวนก็แสดงนามบัตรให้ผู้หญิงที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ดูอีกครั้ง การที่มีนามบัตรของฉินอีอยู่ในมือแบบนี้ได้ทำให้ผู้หญิง 2-3 คนที่อยู่โต๊ะประชาสัมพันธ์ถึงกับต้องมองดูหลินยวนอยู่หลายครั้งหนึ่งในนั้นรีบโทรศัพท์ติดต่อเพื่อรายงานทันที จากนั้นครู่หนึ่งหญิงสาวคนนั้นก็วางสายก่อนจะเอ่ยขอโทษกับหลินยวนว่าคุณหลินขอโทษนะคะผู้ช่วยไปให้แจ้งคุณว่าท่านประธานกำลังประชุมอยู่ตอนนี้ยังไม่มีเวลามาพบคุณให้คุณมาอีกครั้งตอนประมาณ 6 โมงเย็นหากมาสายคุณต้องรับผิดชอบค่ะ มาเสียเที่ยวเสียแล้วหลินยวนหมดคำพูดแถมถ้ามาสายต้องรับผิดชอบด้วยเขานึกอยากจะถามฉินอีนักว่านี่มันหมายความว่าอย่างไร สุดท้ายก็ต้องเหลียวหน้าเดินกลับออกไปถ้าไม่ไปแล้วจะให้ทำอะไร จะบุกเข้าไปหรือนั่งรอล่ะณโรงอีหลิวเมื่อเห็นหลินยวนขี่เจ้าลาน้อยกลับมาจางเลี่ยเฉินก็รีบสาวเท้าไปยังหน้าประตูเอ่ยขึ้นด้วยความแปลกใจว่าทำไมถึงกลับมาเร็วขนาดนี้ล่ะ หลินยวนสีหน้าดูแย่อย่าพูดถึงเลยวางมาดเสียใหญ่โตไม่ได้เจอหรอก ไม่ได้เจอเหรอจางเลี่ยเฉินงงงไม้ซี่หรือจะงัดไม้ซุงคิดอยากจะปักหลักอยู่ที่เมืองปู่เชวี่ยอก็ไม่อาจผิดใจกับตระกูลฉินได้ยามพลบค่ำหลินยวนมาที่หอการค้าตระกูลฉินอีกครั้ง หลินยวนมองเห็นหน้าต่างที่อยู่บนผลของต้นไม้ใหญ่ตรงบริเวณที่อับแสงมีแสงไฟส่องสว่างขึ้นมาจำนวนหนึ่งภายในผลของต้นไม้ใหญ่ได้ถูกดัดแปลงเป็นห้องทำงานจำนวนหลายห้อง ครั้งนี้เขาเข้ามาด้านในได้อย่างง่ายดายไปหลิงหลงที่เป็นผู้ช่วยของฉินอีจงใจจัดเตรียมหญิงสาวที่หน้าตาดีมารอต้อนรับเขาอยู่ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์เป็นการเฉพาะ กระทั่งเขามาแล้วหญิงสาวก็รีบพาเขาเข้าไปด้านในอีกครั้งโดยขึ้นลิฟต์ที่ใช้เฉพาะส่วนใน ไปหลิงหลงรอเขาอยู่ด้านบนพอขึ้นไปถึงไปหลิงหลงก็ให้ผู้หญิงคนนั้นออกไปก่อนเมื่อได้พบหลิงยวนสีหน้าของเธอดูสับสนเล็กน้อยทว่ายังคงปั้นยิ้มออกมาหลิงยวนไม่เจอกันหลายปีเลยนะ หลิงยวนอึดอัดเล็กน้อยในตอนนั้นผู้หญิงคนนี้คอยช่วยทำเรื่องต่างๆให้เขากับฉินอีเช่นส่งจดหมายรักอะไรทำนองนั้นในเวลานี้จึงทำได้เพียงพยักหน้าแล้วเอ่ยไปว่าสวัสดี ไปหลิงหลงผายมือเชื้อเชิญเชิญตามฉันมา เธอพาหลิงยวนมายังห้องทำงานของฉินอีที่ดัดแปลงมาจากผลของต้นไม้เช่นกันทั้งยังดูออกด้วยว่าอยู่ตรงบริเวณยอดของต้นไม้ใหญ่น่าจะมองเห็นแสงอาทิตย์ยามเช้าและยามเย็นได้จากหน้าต่างบานใหญ่รอบด้านสถานที่ภายในเมืองปู่เชวี่ยอที่สายตาสามารถมองไปถึงได้ล้วนแต่มองเห็นได้จากที่นี่ช่างเป็นทิวทัศน์ที่ไม่เลวเลยจริงๆทว่าหลิงยวนไม่มีอารมณ์มานั่งชมวิวทิวทัศน์เขามองไปรอบๆทว่าไม่เห็นใครอื่นจึงมอดถามขึ้นมาไม่ได้ว่าฉินอีล่ะ ไปหลิงหลงรินชาให้เขาท่านประธานยุ่งมาทั้งวันเพิ่งได้พักผ่อนตอนนี้อาบน้ำอยู่ด้านบนรอสักครู่อีกเดี๋ยวก็ลงมาแล้ว หลิงยวนเงยหน้ามองขึ้นไปบนหลังคาพลางเงี่ยหูฟังได้ยินเสียงน้ำไหลดังแว่วมา โปรดติดตามตอนต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจุลภาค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